สวัสดีครับท่านนักสะสมและก็ เอฟ ซี ช่องชัยทัศน์ทวภูตานนท์ Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับก็มาตามสัญญานะครับ นัดเปิดแผงเหรียญปี สี่สิบ นะครับ พัสดุเพิ่งมาถึงผมเมื่อครู่นี้เองนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะครับ กด ติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ พัสดุแผงเหรียญปี สองห้าสี่ศูนย์ ก็ มาถึงมือผมแล้วนะครับ ส่งมาให้เมื่อครู่นี้เองนะครับ ขอบคุณพี่จากบริษัท Flash Express ด้วยนะครับ มาถึงเร็วมากนะครับ คลิปก่อนผมค้างไว้นะครับ ว่าถ้าแผงมาถึงเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมาทำการเปิดกล่องให้ทุกท่านได้ชมนะครับ วันนี้แผงมาถึงแล้วนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ข้างใน กล่อง ครับ หุ้มด้วยแผ่นกันกระแทกอย่างดีนะครับ ค่อยแกะออก โอเคครับ มีอีกชั้นนะครับ ยังไม่หมด มาแล้วครับ นี่ครับ แผงเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ที่มีเหรียญห้าบาทที่เป็นตัวติดหายากลำดับที่หนึ่ง เจออีกแล้วครับ แผงนี้ครับ แผงที่สองครับผม แผงที่สอง อุปกรณ์ครบนะครับ สังเกตที่ไหนครับ ที่ด้ายแดงครับเนี่ย ที่ด้ายแดง อุปกรณ์ครบ นะครับ เรามาดูข้างในกันเลยครับ โอเคครับ ดูเลยนะครับ ข้างในนี่ครับ สวยงามมากครับผม เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย นี่ครับ เชือก เชือกออกนะครับ ดูครับข้างในว่าเป็นอะไร นี่ครับผม แผงเหรียญหายากนะครับ ตัวติด ดูครับ มาดูด้านนี้ครับ เหรียญห้าบาทนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสวยงามมากครับ น่าหลงไหลจริงๆเลยนะครับ สวยครับ สวยมาก ครับ นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ ขออภัยครับ แผงนี้นะครับ พร้อมเชือกเนี่ย อุปกรณ์ครบเนี่ย ผมขอประกาศขายนะครับ ให้กับทุกท่านที่เป็นนักสะสมนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถ้วนนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้นะครับ ที่ช่องนี้เลย หรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ อยู่ที่ด้านล่างของช่องนี้เองครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ โทรมาที่เบอร์ผมเลยนะครับ นะครับ สวยมากครับ น่าสะสม เก็บได้นานหลายปีนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ สะสม น่าสะสมมาก อันนี้แผงที่สองแล้วนะครับ แผงแรกก็อยู่ในกระเป๋านะครับ อันนี้แผงที่สองนะครับ ที่มีเหรียญห้าบาทตัวติดลำดับหนึ่งครับ วันนี้ระหว่างที่ผมเอารถไปล้างนะครับ พอดีโทรศัพท์อยู่กับลูกสาว ก็มีนักสะสมมาลงขาย ผมก็ไม่ได้ซื้อครับ ท่านนักสะสมก็ประกาศขายที่ราคาถูกมาก พูดง่ายๆมีกำไร ถ้าเราจับมีกำไรแน่นอน ของสะสมทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่มีกำไรอย่าซื้อนะครับ ถ้ามันแพงมากเกินไปนะครับ ถ้าเราเก็บก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราจะขายด้วยนี่ เราก็ต้องดูราคากลางด้วยนะครับ วิธีการที่จะเป็นพ่อค้านะครับ ก็เหมือนวงการทั่วไปนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีทุกวงการนะครับ ยังไงก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เมื่อเช้าลงคลิปให้แล้วนะครับ วิธีการเข้าติดตามเข้าไป YouTube นะครับ ก็จะมีให้กรอกอักษร แล้วก็กรอกชื่อช่องของผม ก็จะปรากฏที่หน้าต่างมานะครับ ก็ไปกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ คลิปของผมนะครับ ก็จะขึ้นท่านก็สามารถเลือกชมได้ว่าผมนะครับ รับซื้อเหรียญไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็รับซื้อนะครับ รับซื้อขั้นต่ำที่หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งขอไปครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ สภาพครบนะครับ มีเชือกมีอะไรด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของผมที่จะลงให้กับท่านเพื่อแจ้งข่าวสาร และก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมเสมอมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ